โทนี่พี่ไปด้วย โทนี่จะติดตามทิ้งทำไมเป็นปรสิตเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่พี่ลองพี่ลองบินแถวตึกเหลืองดูพี่ ไว้ ก็เอเอมันมันชอบมันจะมีรถมันจะมีตัวมาลงบ้านนี้ตัวหนึ่งเว้ยแล้วเราแล้วเรากินได้เลยเว้ย
ครับ โอเค
เออไอ้โทนี่มึงลงไว้ตึกเหลืองปล่อยเราบินเลยให้เราบินฟรี
หกสิบห้า เท่าเดิมนะครับเอาใหม่เว้ยเฮียเกมนี้กูจะบ้าคลั่งกูยิงยี่สิบคิวคนเดียว
เออ
มาดิไอ้เหี้ย
ไปด้วยโทนี่ไปด้วย
หกสิบสี่ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้าห้าสิบแปด น้อยว่ะข้างล่าง
ผมอาจจะต้องร่อนนะ
ห้า
ผมมาต้องร่อนพี่อะไม่ต้องร่อน
ห้าสิบหกข้างล่างน้อยมาก ข้างล่างสองตี้สามตี้
ร่อนเว้ยโทนี่ห้า
ลอสก็น้อย
รอตีเดียวปะ
ใช่ น้อยมากๆโอ้โหมากับกูสี่ตัวเลยสัตว์อบอุ่นจัง ไปไหนเนี่ย
น่าจะเก็บเปล่า
ไม่รู้มันไป
เอส ที เอ็น มั้ง S D N S D N Blue
อบ อบอุ่นเลยพี่โออ่ะ
ไปเก็บญาติ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะไม่เจอรถนะเป็น
ไม่เป็นไร
โอ้โหขวากูก็มี <laughs> โชคดีนะเพื่อน
เฮ้ยผมมี buggy ผมผมได้
<laughs> ครับ
buggy ในหลุมอ่ะ
Marked a location.
ไปดิ
ผมตัดเลยนะ
โทนี่พี่ต้องเมนไลน์มาหามึงว่ะ
เออ
ถนนเส้นนี้ไม่มีรถเลยว่ะเหี้ย
ผมได้กูได้ buggy คันหนึ่ง เอ้า โอ้โหล่มดึงกูอย่างเซ็งเลยเกมพวกควย
เออบักกี้มึงเก็บได้โทนี่มารับพี่ด้วย
ห้องปิงอ่ะ
มันลงหมู่บ้านนี้
Watch out!
มันลงหมู่บ้านติ๊กส้ม เฮ้ยพี่ได้ดอมโทนี่ปล่อยพี่เลย
โอเค พี่มาฝาบ้านล่างได้ป่ะเดี๋ยวผมจะเข้าตีเขียว
ดอม ดอมนี้ปะเนี่ยดอมฟ้าปะเนี่ยพี่โอ
เออเออ เออดอมฟ้า
อ๋อโอเค
พี่มาฟ้าบ้านของผมได้ปะ
บ้านไหน
พี่โอก็มาฟาร์มผมเลยมาฟาร์มตรงผมเลย
เออเพราะว่าพี่ไปตรงนั้นพี่ทางผ่านทางเสือผ่านด้วยเฮียกูโดนแน่เลย
I need a weapon.
ทางเสียผ่านกูอยากชอบคำซับเลยเฮีย
เอทีเอ็น อะ เอ ที เอ็น เต็มที่ไปอย่างนั้น
โอเค
ไอ้โทนี่ไปไหนขอไปบ้านนู้นเหรอ
ฟาร์มตีเขียว
พี่โอรอผมเหรอ
ฮะ อ้าวไม่พี่มาฟาร์มด้วยมีอะไรบ้างวะ
ไม่ไม่ไม่ไปฟาร์มข้างในหมู่บ้าน
Watch out!
อ้าวขอโทษขอโทษไอ้เหี้ย
<laughs> ผมว่าพี่มาแย่งผมฟาร์มกูทางทำไมวะ
ไม่รู้ไม่รู้เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นกูแย่งหมดเลยเหี้ย
<laughs> ปิงหมู่บ้านมีเยอะแยะเว้ยพวกมาฟาร์มกูดังก็กู ฟ้องฟ้อง
แบ่งกันแบ่งกัน
มีโยซี่นะเอาไปบ้างพี่โอ
เอาเอาเอา หมวกสองเนี่ยหมวกสองกอดสองไป
มาแล้วมีหมวกสองกอสาม เนี่ยมี เอ เค บ้านไหม
อืม พี่ได้แล้วพี่ได้เจ็ดหกสองแล้ว
กระสุนเอาปะ
เอเอไปลงไหนวะไอ้เหี้ย
ทิ้งไว้ก็ได้ อาจจะเป็น เอ เอ ก็ได้ข้างๆพี่ไอ้เหี้ย
ภาวกิจภาวกิจ ถ้าสมมติว่ามันมันมีแผนอะไอมอนบอก
อ๋อ
มันบอกว่ามันมีแผนแต่เอเอมันก็หวานเราแหละ มันคงไม่กล้างัดกับเราตรงๆหรอกไอ้เหี้ย
พร้อมนะให้พี่ไปไหน
อ้าวไฟเป็นไอเจียวไหมเหรอ
อ้าว <laughs> ลืม เออเหลืองอะสวยที่สุดลายรถไม่เห็นเลยเสือได้รถแต่เราไม่ได้กี่คันตัวนี้
เมื่อกี้หนึ่งคันครับ
จากรถลายเหลืองไงนะ
อืมพี่อยากได้รถอะแบบอยากตัดรถด้วย ฟาร์มพอกันยังอะ
เสร็จแล้วพอแล้ว
ได้แล้วผมผมผมพอดักอะผมพอดักคันสองคันนะ
พี่แบบดักหมดตี
พี่มีกระสุนสี่สิบเจ็ด
กระสุนอะไร
เออได้สุนส้มละ สุนเทา
ดักแบบเฉียบๆอะเอารถ
เอ้ยเอ้ยเสียงรถใคร อ๋อ
บักกี้ผม
อ่าบอลตัวนี้บวกสองก่อสองมีเปล่าเขาเนี่ย
มีแล้ว
บ้านผมมี เอ็ม โฟร์ อะ สองสองไม่อยู่
เดี๋ยวกูไปเอาเองน้อง
ไปไหนเนี่ย
เหลืองเหลือง
ก่อน บ้าน
ผมไปรับไอ้ปิงเปล่าเออพี่ไบค์ไปรับ
มามีมีกอสามด้วยนะ
พี่ไบค์อะไรวะ
มีกอสามด้วย
เดี๋ยวรอไปพร้อมกันนะเวเนี่ย
มีกอสามมี เอ็ม โฟร์ นะ
เอาไปเลยโฟ
ข้างบนมีสุดนี้เคเต็มเลย
พี่เอาศูนย์ เอ เค แป๊บนึง
ข้างบนนะพี่ข้างบนสุดเลย
พี่พร้อมแล้ว
ปะ
เราอ้อมไหม
โทนี่เดี๋ยวโทนี่เดี๋ยวมาคันที่
อ้อมเอ้ยแต่เราอ้อมเราเราอ้อมขึ้นเขาแดงได้นะเว้ยถ้าสมมติว่าเขาช้าอย่างเงี้ย
พี่ก็ว่ากัน
เออ
ไอ้โทนี่มาคันพี่ให้พี่โอไปกี้ไป
เราอ้อมลองเราอ้อมลองลองวัดใจอ้อมขึ้นเขาแดงมาทุกคน
เอาดิ
ผมว่ามันน่าลองว่ะ เออ
ไม่ลองก็ไม่รู้เว้ยลองเลย
ไปเลยไปเลย พี่โอไปเลย พี่โอไปก่อนเลย
ขึ้นขวาแดงใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่
ถ้ามีก็เตลิดไปตรงนี้นะ
พี่เซฟพี่เซฟฝั่งไม่เอาพี่ไม่เอาพี่พี่ขึ้นเขาพี่ขึ้นเขาพี่เอาพี่โอขึ้นเขานี้มาดูก่อนแล้วเราแล้วเราไปโซนสามโซนสามขึ้นเขาเนี้ย ผมว่าโอเค
มึงเอา อ๋อขึ้นเขานี้ใช่ไหมโอเค
พี่โอ เออพี่โอพี่โอขึ้นขึ้นเหลืองนะพี่โอขึ้นฝั่งเหลืองนะ
อืมอืมโอเคโอเค
พี่โอจะเห็นหมดเลยโอเค ไปเลยไปเลย let's go
ข้างหน้าเป็นเหวเนาะ
ปิงขับให้หน่อยปิงขับให้หน่อยปิง
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะดูแผนสอง
เติมน้ำมันให้หน่อย
ขึ้นเขาเหลือง อ๋อโอเครู้เรื่องเรื่องออกละ
เติมแล้ว
เข้าใจคอนเซ็ปต์ละ
หักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายระวังบ้านขวามี ไม่ได้มีคนนะมันมีบ้าน เป็นเนินอะนะเนินบัมนะ
เฮ้ยผมรถดอมด้วย
อืมค่อยๆขับเหรอติด
บี เค ไม่ครบนะเว้ยเอ้ย
ข้างหน้ามีรถคันหนึ่งเก็บได้
เอช บี เอช บี พูดผิด เอชบี
โอเคโอเค
บ้านขวายังไม่มีคน
พี่โอพี่โอพี่โอรีบไปเซตเลยก็ได้นะ
เออพี่รีบอยู่พี่รีบอยู่
ตรงไปเลยก็ได้
พี่จะพี่จะคว่ำไม่ได้เว้ยตรงเนี้ยปิงพี่อาจจะช้าหน่อย
โอเคโอเคผมเก็บรถนะ
ข้างหน้ามีคนปะใครยิง ใครลั่น
บายบายขอโทษ
ไม่โทนี่ยิงอ๋อพี่ไว้อะ
โอเคโอเค
บายบาย บายนึกว่าบายขับไอ้สัตว์กดในตัดเต็มข้อ
เออในตอนผมก็ทับปุ่มยิงเออ ผมมีน้ำมันสองถัง
หักขวามาข้างหน้ามีหลุมเยอะนะค่อยๆขับไม่ต้องในตัด
อ่าพี่ไม่อยู่
เดี๋ยว
เฮ้ยโทนี่วับ หรือชักกระตุกหรืออะไร
พี่ไบร์ทต้องขับผมปิง
ไม่
แป๊บโทนี่ขับไปก่อนโทนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
เอ้ยอย่าเพิ่งตะโกนอย่าเพิ่งตะโกนใจเย็นๆใจเย็น
ขวาขวาขวามีรถ มีตู้ ดรอป
ซ้ายก็รถ drop ไอ้เหี้ย เฮ้ยซ้าย drop ไม่ drop ด้วยว่ะ มีคนเปลี่ยนรถไปนะเว้ยไม่มันชนเสาไว้น่ะโทนี่
ดรอปไม่ใช่หรอ อ๋อ
พี่ถึงจุดแล้วนะพี่กำลังดูเขาให้
โอเค
เขาพี่ยังไม่เห็นว่าใครมีตะโขบมองให้หน่อยพี่จะเข้าไปเช็ดให้
ต้องผมเข้ามาชีแล้วพี่
อืมอืม
มาพี่ไบร์ทมีตะโขบสามอ่ะลงไปมอง
มองมองอยู่
พี่ไปเติม
ถ้าเติมมาต้องไปด้วยนะ
เอองั้นไบไว้มองไปก่อน
ไปไม่มีรถ
ขึ้นเขาสามพี่กักหมู่บ้านได้เลยนะ
ไปดิ
ขึ้นมาแล้วนะ
เราจะไปเล่นไหนไบ
ไม่มีคนนะ
โอเค
ไปฟ้าด้วยพี่โอไปฟ้าพาผมไปฟ้า
ตรงผมไม่มีคน
โอเคโอเค
โอเคครับ
ไบเติมน้ำมันให้หน่อยคันเนี้ยเผื่อพี่ต้องทำอะไรต่อ
อ่าโอเค
เฮ้ยไม่มีคนเว้ยทุกคน
อืมมึงดูทางทางเก็บยาด้วยคนหนึ่ง
ดูขอแดงล่างให้ โอเคโอเค
เนี่ยเขาเนี้ยพอพี่ส่งไปให้เขาเนี้ยพอ
ล่างก็ไม่มี
ได้ได้ไว้ได้เอาลงเลยไว้
ขอแดงล่างก็ไม่มีตรงนี้ดูทางเก็บอย่างกับกูก่อน เราเราเราเคลียร์เลย
เกียร์รถตู้ตรงนี้ยังไม่เก็บเลย
กวาด เออเฮ้ยมันมีมอเตอร์ไซค์สามขึ้นเนี่ยเห็นปะ
เออ
แสดงว่ารถตรงนี้ก็รถ drop ไว้โทนี่ที่พี่เห็นอะไอ้ตอนนั้น พี่นึกว่ามันชนเสาไฟไว้
เอเอยิง เอ็ม เอส ซี นะ
ไปรถเครื่องตรงนี้
ขึ้นมาไหน
ขึ้นนมสาววะจะขึ้นนมสาววะ มาถนนละมาถนนเกมละ
ไปทางไหนบอกด้วยนะถ้ามาทางพี่จะรีบออกไปรับ
หน้าถนนเกฟ
มันมันจะมันจะเข้ามาทางเกมมันจะเข้ามาทางเกม
ขึ้นนมเอ้ยมันจะชนโกดังสามเว้ย
เอ้ยขึ้นนมสาว ขึ้นนมสาวขึ้นนมสาว
กูว่ามันไฟกันได้วะ
เออรอดูรอดูเพื่อน ขึ้นนมสาวไปละ
พี่อยู่เนินเซตละ
บอมกูข้าม
โคตรเหี้ย
พี่เซตเนินได้แล้วนะ
โง่เลย
ไบร์ทมองหลังให้พี่หน่อยนะพี่
โอเคโอเค คือเราได้ข่าวเยอะมากเว้ย
อ้าว ใบมองเหรอ
ใครก็ได้มองให้หน่อยมองให้คนหนึ่ง
เอ้ยมีนมสาวตีหนึ่ง โทนี่โทนี่
ต้องมอง
โทนี่
มองทางเก่าให้คนหนึ่งเดี๋ย
โทนี่มึง
มองทางเก่าคนหนึ่ง
โทนี่มองอะไรเกมดิ โอเคโทนี่โทนี่มึงกวาดมึงกวาดทางเกฟเลยเดี๋ยวกูโฟกัสตีนี้เอง
กูดังเข้าได้นะกูดังมัน
โอเคงั้นพี่กลับบ้านดีกว่าไบร์ทไม่เป็นไรไบร์ทไม่ต้องมองก็ได้พี่กลับบ้านดีกว่า
เออ
พี่กลับบ้านเอา
ตรงเหลืองเลยมันอยู่ตรงเหลืองเลย ไอ้ดับลงไอ้ดับลงคือโอเค
เฮ้ยรถมุมนี้
ถ้ามุกใกล้พี่บอกนะพี่จะได้ออกไปรับ
ถ้าจะขับ ถ้าจะขับมาชนเราเราเราเกี่ยวเลยเว้ย
จะขับมาขับขึ้นไหนนี้ กระบะมาหลังเนินนี้
พี่หาอยู่
เนินนี้น่าเล่นสักคน
เห็นป่ะปิง
ต่อไป
ได้ปะ
กระสุนจะหมดเปล่าระวัง
จะอ้อมจะอ้อมจะอ้อมขึ้นทางเก่า
พูดด้วย
มันจะอ้อมเว้ย
เราจะอ้อมมาทางเก่าเรา
มันจะอ้อมมันจะอ้อมขึ้นนี้อะ
พลิกเหลืองมีนะพี่ไป
งั้นพี่เก็บรถก่อน
อ่ะอ่ะเพียนละ
อ้อมทางเก่าเรา
ปั่นประสาทกัน
เย็ดลู่วงเปลี่ยนวะ
เข้าโกดังก่อนปะโกดังว่างอยู่ Let's go พี่โอ
ไปไปไปโอเคโอเค
จะเข้าโกดังเลยเหรอโอเคโอเค
ลุยลุยลุย
หรือจะขึ้นหรือ
มามุมตรงนี้
หรือเราจะเริ่มลายเนี้ยอ่ะหรือเรา
แม่งแม่งเคิร์ฟขวา
หนักแน่นหนัก
หรือเราจะ
ยับยับ
แน่นเลยหนักแน่น
เริ่มลาย
เลยสัส
เลยหนักแน่นเลย
อ่ะ
เอาอะไรไหนเนี่ย
ได้หมด
งั้นไปฟ้า งั้นไปฟ้านี่ไปเริ่มบ้านเราก่อนอ่ะ
โอเค
กลับทางเก่านะ
ไปเซตบ้านเราก่อนใช่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแถวเนี้ย เพื่อมันเริ่มจากไฮกราว
เซตบ้านฟ้าไหนจะถอดติ๊ก ฟ้ากลับเหรอ เคิร์ฟหลังเหรอใช่ไหม
หลุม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 
เคิร์ฟหลังเหรอ
พี่ได้ครับ
ใช่ใช่
เข้าว่าเข้าว่าทางเดิม
ตามอยู่พี่โอ
โอเคโอเคโอเค
Let's go คนนี้กินน้ำ
Let's go บู เอ เอ กับ เอ็ม เอส ซี อ่ะ เอ็ม เอส ซี มันลงไหนวะ
โทนี่มาโกดังมาฟ้าให้หน่อยเลย
ไปดักรถแล้วนะ
มาแล้วพี่
อุ้ย
ขับระวังด้วย เดี๋ยวพี่ไปก่อน
พี่รถคว่ำ
เชื่อไหมนะ
พี่รถคว่ำ ได้ละ
ไม่ความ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 ไปเลยไปเลยไปเลย
โทษทีโทษทีโทษที
ออกซ้ายปิงออกซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
ข้างหน้าเป็นเนิน
โอเค
มาจุดตะกี้ไหมเดี๋ยว
เอาอะไรมั้ง
ไปเลยพี่
ไปม้าเขียวนะ ม้าโทนี่ผมจะเดี๋ยวผมจะเอาไว้แก้ม้าฟ้า
เฮ้ยรถรถควันขึ้นหน้าพี่โอ
อืม
ขับหักซ้ายไปเฮ้ยตายตรงนี้ยิงพี่โอ
เอ้ย
เต็มเดียวเต็มเดียว
สองตัวสามตัว
ตัว
ทันแล้ว แก้ขวาได้แก้ขวาได้มันโหมไอ้ปิงมันโหมไอ้ปิงหมดเลยตรงนี้ตัวเดียว
น็อกหนึ่ง
ตรงนี้ตัวเดียว
น็อกน็อกโทนี่น็อก
สวยเหลือตรงนู้นเหลือตรงนู้น
ต้องน็อกหนึ่ง ตัวตัว
ดีเลย์เกมได้ดีเลย์ได้ดีเลย์ได้
เจ็บมากเจ็บมาก
ชุบได้ชุบ
ผมดึงผมดึงผมดึง
ตัวผมน็อกสองเอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมันจะขึ้นมาซ้ำผมรอล็อกเลย
รอให้หน่อย
พี่ไบร์ทล็อกได้ปะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมันเดินมันแตะมันแตะมันแตะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
คนนี้ไป curve ขวา curve ขวาได้แต่พี่พี่ทิมหน้าให้
เดี๋ยวผมจะเดินสโมก
สวย
ตามนะ
เลย
curve ขวาไปเลย curve ขวาไปเลยบาย
เน็ตมา
บายล็อกให้พี่นะ
ผมผมอยู่แถวนี้นะ
โอเคพี่โอ
มันอยู่ซ้ายสองอยู่ซ้ายสองตัวขวารับรับรับขอ
เนื้อหน้าผมมีเนื้อหน้าผมมี หลังหินนี้เลย
เออรับตรงนี้ตัวหนึ่ง
เออ มาเลยมาเลย
มันจะเสร็จละมันจะเดินซ้าย
ผมดักซ้ายตรงปิงอยู่
ขวาหลังหิน สามตัวพี่โอ
ช่วยหน่อยไปอ๋อ
ไม่นึกว่าสองตัว